ตอนนี้สงครามเริ่มเปลี่ยนทิศละจากอิสราเอลรบกับฮามาสอย่างเดียวนั้นกลายเป็นอิสราเอลกับฮามาสและอิสราเอลกับเฮสบุลลอฮ์เสริมทัพรุมอิสราเอลไม่ให้มีเวลาพักหายใจได้อีกนาน วันนี้เป็นวันที่ สิบสี่ ของเหตุการณ์จู่โจมอิสราเอลของกองกำลังชาวปาเลสไตน์กลุ่มฮามาสลุกลามกลายเป็นสงครามและเป็นวิกฤตการณ์ในตะวันออกกลางผมจะอัปเดตสถานการณ์อย่างคร่าวๆนะครับโดยผมเอามาจากข้อมูลจากหลายแห่งจาก Facebook Page World Update ซึ่งผมจะแนะนำให้ทุกคนเข้าไปดูเพราะเป็นข้อมูลที่จะหาไม่ได้จากสื่อกระแสหลักทางตะวันตกตอนนี้กองกำลังผสมสามชาติโผปกป้องปาเลสไตน์ตอนนี้คนที่สนับสนุนปาเลสไตน์มีการรวมตัวกันประกอบด้วยอิหร่านเลบานอนและอิรักประธานาธิบดีอิหร่านตลอดจนรัฐมนตรีต่างประเทศอิหร่านยอมรับว่าสงครามระหว่างอิสราเอลฮามาสทำให้การหาทางออกทางการเมืองมันใกล้หมดละและจะลุกลามไปสู่สงครามรบกับอิสราเอลทุกทิศทางผู้นำกองทัพกองกำลังผสมทั้งสามชาติจะไม่ยอมให้อิสราเอลทำอะไรก็ได้ตามอำเภอใจในเขตกาซาถ้าไม่ปกป้องชาวปาเลสไตน์ในกาซาตอนนี้พวกเขาก็มองว่าวันถัดไปเขาคงต้องคอยสกัดระเบิดฟอสฟอรัสขาวของอิสราเอลพุ่งใส่โรงพยาบาลเด็กในประเทศเขาเองตอนนี้เนี่ยนะฮะสงครามครั้งนี้จะไม่เหมือนอย่างสิ้นเชิงกับสงครามหกวันเพราะบริบทเปลี่ยนไปมากตอนนี้เริ่มมีนักรบฮูติจากเยเมนตาลิบันอัฟกานิสถานแม้กระทั่งปากีสถานจะเดินมาสลับสับเปลี่ยนเสริมทัพรุมอิสราเอลไม่ให้มีเวลาพักหายใจได้อีกนานอิสราเอลจะต้องวัดโชคชะตาแลกกับทุกสิ่งของตนกับการส่งกองทัพบุกภาคพื้นดินเข้าแย่งชิงกาซาปาเลสไตน์ซึ่งด้วยเหตุนี้หลังจากพิจารณาถึงสถานการณ์รอบด้านแล้วอิสราเอลสั่งชะลอการบุกเข้ากาซาทั้งทั้งที่ตัวเองประกาศไว้ว่าภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงจะให้ชาวปาเลสไตน์ให้ย้ายออกจากกาซาหมดตัวเองจะบุกแต่ตอนนี้ตัวเองกลับไม่กล้าบุกสถานการณ์ในสงครามพัฒนาไปเร็วมากผมแนะนำว่าแรงงานไทยไม่ควรเสี่ยงรอให้จรวดลงเพื่อขึ้นเครื่องบินอิสราเอลเพราะไม่รู้อนาคตว่าสนามบินจะใช้ดานได้นานแค่ไหนท่ามกลางจรวดและโดรนที่ปลิวว่อนมาที่เวทีของซาอุดิอาระเบียบ้างในทางรบตอนเหนือกองทัพรถถังจำนวนมากที่อิสราเอลเคลื่อนไปประจำการขู่เข็นขู่ที่ชายแดนไม่มีประโยชน์ที่จะเป็นเป้านิ่งเพราะว่านักรบเฮสบุลเลาะห์ได้ใช้เป็นเป้านิ่งซ้อมยิงขีปนาวุธนำวิถีระบบต่อต้านรถถังอิสราเอลเลยต้องจำเป็นต้องถอยทัพรถถังออกมาคาดว่าทางตอนเหนือของอิสราเอลนะครับจุดที่เชื่อมต่อกับเลบานอนจะเดือดขึ้นเรื่อยๆสอดคล้องกับทางทิศใต้อีกประเด็นที่น่าตกใจคือหน่วยข่าวกรองโมซาดที่ขึ้นชื่อว่าดีที่สุดในโลกพยายามสร้างโฆษณาชวนชวนเชื่อเผยแพร่งานคลิประบบป้องกันภัยอากาศชนิดใหม่ Iron Beam ซึ่งมาแทน Iron Dome เนื่องจากลูกจรวด Iron Dome เริ่มร่อยหรอแม้สหรัฐจะมาเติมให้ก็ตามโมซาดบอกว่า Iron Beam นั้นใช้เลเซอร์ยิงขึ้นไปสกัดจรวดบนอากาศ แต่ปรากฏว่าโดนจับโป๊ะได้ว่าภาพที่เอามาออกอากาศนั้นเป็นภาพวิดีโอจากกำลังเกมออนไลน์แอนิเมชันเสมือนจริงที่วัยรุ่นเล่นกัน ส่วน Iron Beam นั้นถูกวางแผนจะใช้จริงอย่างเร็วในอีก สอง ปีข้างหน้าหรือ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อเมริกาก็กลัวว่าอิหร่านและกองทัพอาหรับอาหรับจะสนธิกำลังรุมกินโต๊ะอิสราเอลก็ส่งทหาร สองพัน นายไปช่วยอิสราเอลทำสงครามกลุ่มฮามาสนอกจากนี้แล้วนายแอนโทนีบลิงเกนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศของอเมริกาวิ่งพล่านเลยในชาติอาหรับตะวันออกขอการสนับสนุนอิสราเอลให้อิสราเอลยึดดินแดนปาเลสไตน์ต่อไปซึ่งผมไม่ไม่รู้ว่านายแอนโทนีบลิงเกนเนี่ยสมองทำด้วยอะไรคุณไปขอให้อิสราเอลให้ชาวอาหรับเขาสนับสนุนอิสราเอลให้ยึดดินแดนของปาเลสไตน์ต่อไปเนี่ยคุณจะบ้าหรือเปล่านี่คือสติปัญญาของคนบ้าสงครามและของคนที่คิดจะเอาแต่ได้ผมจะเล่าเบื้องหลังให้ฟังท่านผู้ชมครับนี่ไม่ใช่ข่าวที่ผมมโนเป็นข่าวของ Washington Post เองซึ่งเจ้าของ Washington Post นั้นก็คือชาวยิวนั่นเองท่านผู้ชมรู้ใช่ไหมว่าเป็นใครเจฟเบโซก็คือเจ้าของ Amazon นั่นเองและเป็นเจ้าของ Washington Post เป็นคนยิวบลิงเกนไปถึงเมืองริยาดเพื่อขอพบกับมงกุฎราชกุมารโมฮัมเหม็ดบินซาลมันแต่ท่านไม่ให้พบเพราะว่าบลิงเกนนั้นตำแหน่งต่ำกว่าพระองค์เลยปล่อยให้รอทั้งคืนรุ่งเช้าตัวแทนสหรัฐคือบลิงเกนพล่านบินต่อไปยังสหรัฐเอมิเรตส์เพื่อประชุมระดับรัฐมนตรีเพียงครู่เดียวจากนั้นบินวนเดินทางกลับมากรุงริยาดอีกขออ้อนวอนเจ้าชายซาอุดิอาระเบียคำตอบสหรัฐได้รับคือจะไม่สนับสนุนอิสราเอลผมถึงบอกว่าไอ้คนพวกนี้เนี่ยอย่าเป็นเห็นมันฝรั่งนะมันก็โง่นะท่านผู้ชมถ้าท่านเป็นเจ้าชายบินซาลมอนจู่ๆอเมริกาซึ่งยืนข้างอิสราเอลและอิสราเอลเป็นศัตรูของอาหรับมาขอกรุณาเข้าข้างอิสราเอลเพื่อไปยึดพื้นที่อาหรับซึ่งบินซาลมอนซาอุดิอาระเบียเป็นพี่ใหญ่คนหนึ่งในในแวดวงกลุ่มอาหรับมันเป็นไปได้ยังไงไอ้หมอเนี่ยแอนโทนีบลิงเกนมันคิดได้ยังไงท่านผู้ชมท่านผู้ชมที่เทิดทูนอเมริกาเป็นพ่อเนี่ยให้จำไว้นี่คือสติปัญญาของรัฐมนตรีต่างประเทศของประเทศที่พวกคุณเทิดทูนว่าเป็นพ่อคุณ Washington Post ไม่พอใจเป็นอย่างมากที่เจ้าชายซาอุดิอาระเบียไม่ให้เกียรติบลิงเกนต้องให้รอนานขนาดนั้นตอนนี้ท่านผู้ชมครับกองพันทหารราบติดอาวุธของอิหร่านที่เรียกและ ไอ อาร์ จี ซี เคลื่อนทัพจากอิหร่านเข้าสู่เมืองเดเอซอร์ตะวันออกของซีเรียแล้วมุ่งผ่านยังกรุงดามัสกัสทะลุตรงมายังที่ราบสูงโกลันชายแดนอิสราเอลเพิ่งข่าวมีว่าอเมริกากำลังยุยงให้อิสราเอลเข้าไปยึดที่ราบสูงโกลันให้สมบูรณ์แบบอิหร่านรู้ทันก็เลยส่งคนไปกองกำลังนี้เป็นกองกำลังสามชาติมีหนึ่งนักรบอิหร่านสองนักรบอิรักสามนักรบฮิสบอลละจากเลบานอนดูจากการจัดกำลังรบเคลื่อนที่แล้วมีศักยภาพโจมตีชิงที่ราบสูงโกลันจากอิสราเอลได้เพราะอิสราเอลกำลังติดพันศึกหลายด้านพร้อมกันจะแบ่งกำลังพลอาวุธไปยันทัพดูเหมือนว่าอิสราเอลกำลังยั่วยุโจมตีพลเรือนปาเลสไตน์จนบรรดาชาติอาหรับฟิวขาดต้องทยอยส่งนักรบและอาวุธของตัวเองมารุมอิสราเอลล่าสุดท่านผู้ชมครับข่าวอันนี้จะไม่ปรากฏอยู่ในสื่อกระแสหลักอย่างเช่น ซี เอ็น เอ็น บี บี ซี ตุรกีขวางอิสราเอลพร้อมงัดเรือรบยิงข่มสหรัฐตุรกีไม่ยอมอิสราเอลสหรัฐส่งกองเรือเข้ามาตุรกีเอาเรือรบตัวเองนั้น ยิงขู่ไปเรื่อยๆประธานาโจไบเดนก็อีกคนหนึ่งอายุ แปดสิบ สติปัญญาไม่อยู่กับตัวเองละเพ้อเจ้อโทรศัพท์ถึงนายอับบาสผู้นำปาเลสไตน์เขตเวสต์แบงก์เพื่อข่มขู่ว่าให้นายอับบาสสนับสนุนอิสราเอลอย่างไม่จำกัดทั้งทางการทหารและการยิ่งใหญ่ในการยึดครองแดนกาซาต่อไปตลกมากท่านผู้ชมท่านผู้ชมว่าตลกไหมอับบาสปฏิเสธไม่ยอมทำตามกองทัพเรือตุรกีไม่พอใจอย่างมากที่สหรัฐสั่งให้กรีกที่เป็นคู่อรินำเรือรบมาป้วนเปี้ยนที่ทะเลเมดิเตอร์เรเนียนตุรกีก็เลยเปิดศึกกับสหรัฐด้วยการประกาศจัดซ้อมรบทางเรือรวมถึงการทดสอบยิงอาวุธจรวดในทะเลเมดิเตอร์เรเนียนตะวันออกเพื่อท้าทายอเมริกาท้าทายกรีกซึ่งเป็นศัตรูของตุรกีและปรามอิสราเอลโดยในเขตทะเลเมดิเตอร์เรเนียนนั้นตุรกีมีอำนาจทางเรือมานานแล้วตั้งแต่เป็นศูนย์กลางของสมัยจักรวรรดิออตโตมันในยุคหนึ่งปกครองดินแดนปาเลสไตน์ปัจจุบันนี้ก็มีอำนาจเหนือไซปรัสใกล้อิสราเอลทำให้อิสราเอลไม่กล้ามีอะไรกับตุรกีมาตลอดหลายทศวรรษตอนนี้สงครามเริ่มเปลี่ยนทิศละจากอิสราเอลรบกับฮามาสอย่างเดียวนั้นกลายเป็นย้ายเป็นอิสราเอลกับฮามาสและอิสราเอลกับเฮสบุลลอฮ์เลบานอนอิสราเอลวิตกไม่ใช่ที่กาซาทางทิศใต้แต่เป็นทิศเหนือเพราะกำลังเผชิญกับสงครามที่ขยายตัวรุกรบปะทะกับทัพฮิสบุลลอฮ์บเลบานอนเพราะว่าฮิสบุลลอฮ์นั้นไม่ได้มีอาวุธธรรมดาอาวุธร้ายแรงกว่าฮามาสอย่างมากจำนวนก็พลก็มีมากพอที่จะรบสุดขีดมิหนำซ้ำแล้วยังมีอาวุธที่ทันสมัยอีกเยอะแยะไปหมดท่านผู้ชมรู้ประวัติไหมครับอิสราเอลเคยบุกเลบานอนแล้วพ่ายแพ้อย่างย่อยยับต่อกองทัพฮิสบุลเลาะห์จนแตกทัพหนีกลับบ้านครั้งแล้วครั้งเล่าไม่เคยชนะเลยแม้แต่ครั้งเดียวทำให้ทหารอิสราเอลยังกลัวกองทัพฮิสบุลเลาะห์อยู่ไม่กล้าประทะอย่างซึ่งหน้าล่าสุดกองทัพอิสราเอลถูกทัพฮิสบุลเลาะห์ระดมถล่มด้วยปืนใหญ่จรวดขีปนาวุธโดรนจึงเกิดปะทะกันอย่างรุนแรงซึ่งไม่ใช่รูปแบบที่อิสราเอลถนัดชอบขู่ว่าจะตอบโต้อย่างสาสมและส่งทูตสหรัฐไปเจรจากลายเป็นที่ตลกขบขันของบรรดาชาวอาหรับทั้งหลายอิสราเอลส่งตัวแทนกองกำลังสหประชาชาติในพื้นที่ชายแดนไปเจรจาฮิสบุลเลาะห์ว่าอย่าบุกอิสราเอลไร้ผลเพราะฮิสบุลเลาะห์ไม่สนใจยิงถล่มใส่อิสราเอลอยู่ตลอดเวลาแม้ทหารอิสราเอลอยู่ในรถถังยังถูกถล่มด้วยขีปนาวุธต่อต้านรถถังจากระยะไกลจนสูญเสียถึงต้องถอยขบวนกองทัพรถถังออกมาเริ่มมีชาวอิสราเอลที่อาศัยอยู่ในเมืองตูล่าแถวชายแดนเสียชีวิตบาดเจ็บจากการถูกยิงถล่มใส่อาคารบ้านเรือนแล้วหลายคนยิ่งอิสราเอลตอบโต้กลับเท่าไหร่ยิ่งทำให้ฝ่ายฮิสบุลเลาะห์หัวร้อนสวนกลับมามากอีกหลายเท่าอิสราเอลสมัยก่อนเคยชินกับการต่อสู้กับชาวปาเลสไตน์ที่อ่อนแอกว่าแต่พอเจอกองกำลังที่สูสีกันอย่างนักรบฮิสบุลเลาะห์เลบานอนยันไม่ไหวเลยต้องแตกทัพอิสราเอลท่านผู้ชมครับข่าวตะวันตกไม่ลงหรอกประกาศอพยพชาวอิสราเอลในชุมชน ย ยี่สิบแปด แห่งในรัศมี สอง กิโลเมตรจากชายแดนท่ามกลางเสียงระเบิดที่โปรยลงมาตลอดเวลานี่คือล่าสุดครับท่านผู้ชมครับในช่วงแรกที่กลุ่มฮามาสได้โจมตีอิสราเอลนั้นโลกกำลังช็อกกับการจู่โจมเข้ามาฆ่าทำร้ายจับตัวประกันในอิสราเอลของกลุ่มฮามาสท่านผู้ชมเชื่อหรือเปล่าว่าผ่านไปแค่สองอาทิตย์เองประชาชนหลายชาติในโลกกลับดึงสติกลับมาลุกฮือประท้วงอิสราเอลพร้อมทั้งหนุนปาเลสไตน์เพราะเพราะอะไรท่านผู้ชมเพราะปฏิบัติการตอบโต้อันโหดเหี้ยมอำมหิตของอิสราเอลทำให้ประชาชนและชาวบ้านผู้บริสุทธิ์ในฉนวนกาซาเสียชีวิตไปแล้วหลายพันคนแล้วที่เลวทรามบัดซบที่สุดคือการทิ้งระเบิดโจมตีโรงพยาบาลอัลอาลีอัลอาราบีในวันอังคารที่สิบเจ็ดที่ผ่านมากองทัพอิสราเอลได้ดำเนินการโจมตีทางอากาศยิงระเบิดลงไปในทิ้งระเบิดลงไปในโรงพยาบาลอัลอาลีอัลอาราบีในกาซาทำให้คนที่เสียชีวิตไปประมาณห้าร้อยคนท่านผู้ชมครับหมอพยาบาลคนไข้เด็กผู้หญิงตายหมดห้าร้อยคนไม่เคยในสงครามเขาไม่เคยทำร้ายโรงพยาบาลกันนี่เหมือนกับมันเจาะจงทำฆ่าฆ่าคนฆ่าคนผู้บริสุทธิ์เรียกได้ว่าเป็นการสังหารหมู่ที่โหดเหี้ยมที่สุดโดยหลักมนุษยธรรมแล้วการโจมตีสถานพยาบาลในสงครามถือว่าเป็นเรื่องต้องห้ามแน่นอนที่สุดท่านผู้ชมครับอิสราเอลอ้างว่าไม่ได้ทำโบยไปว่าเป็นระเบิดฝ่ายปาเลสไตน์มีหนำซ้ำแล้วนายโจไบเดนยังทะลึ่งมาอ้างว่าข่าวกรองของสหรัฐระบุว่าเป็นจรวดของปาเลสไตน์ท่านผู้ชมครับไอ้ข่าวกรองบ้าเนี่ยของชาติไหนมันก็ออกข่าวเพื่อสนับสนุนชาตินั้นเดี๋ยวผมจะให้ดูว่าทำไมผมถึงกล้าฟันธงว่าอันนี้คือระเบิดของอิสราเอลโดยที่อเมริกาอยู่เบื้องหลังข่าวเกี่ยวโจมตีโรงพยาบาลและตัวเลขผู้เสียชีวิตจำนวนมากโหมกระพือเสียงประณามมากมายหลายประเทศแม้ทั้งเลขาธิการสหประชาชาติก็ยังบอกเขาตกตะลึงมากกับการเสียชีวิตของผู้คนหลายร้อยคนจากการโจมตีสวนโรงพยาบาลผู้อำนวยการจากองค์กรอนามัยโลกก็ออกมาโจมตีประเทศอิสราเอลว่าทำงานอย่างโหดเหี้ยมอำมหิตสำนักงานกาชาดสากลระหว่างประเทศบอกรู้สึกช็อกขนลุกไปกับรายงานระเบิดครั้งใหญ่นะสำนักงานกาชาดคณะกรรมการกาชาดระหว่างประเทศบอกว่าโรงพยาบาลควรเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่หลบภัยเพื่อรักษาชีวิตมนุษย์ไม่ใช่สถานที่เกิดการเสียชีวิตและการทำลายล้างผู้ป่วยไม่ควรถูกสังหารบนเตียงในโรงพยาบาลและแพทย์พยาบาลไม่ควรเสียชีวิตพยายามที่ช่วยชีวิตคนอื่นโลกทั้งโลกประนามอิสราเอลโดยเฉพาะยิ่งโลกอาหรับประนามอียิปต์ออกมาประนามการโจมตีอย่างชัดเจนกระทรวงการต่างประเทศอิหร่านกล่าวว่าเหตุระเบิดดังกล่าวเป็นผลจากการโจมตีทางอากาศของอิสราเอลซึ่งทำให้ผู้ไม่มีอาวุธและไม่มีที่พึ่งเสียชีวิตได้รับบาดเจ็บประธาประธานาธิบดีซีเรียบาซาอัลอาซาดเรียกสิ่งที่เกิดขึ้นว่าเป็นการสังหารหมู่ที่โหดร้ายนองเลือดที่สุดต่อมนุษยชาติซาอุดิอาระเบียที่ระบุว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นอาชญากรรมอันชั่วร้ายและกษัตริย์จอร์แดนกล่าวว่านี่คืออาชญากรรมทางสงครามได้มีการเรียกร้องให้มีการประชุมฉุกเฉินคณะมนตรีความมั่นคงสหรัฐในนิวยอร์กแต่ว่าท่านรู้ท่านผู้ชมรู้ไหมว่าเขาบอกให้หยุดยิงกันทันทันทีเลย แล้วให้ถอยออกมาจีนรัสเซียเห็นด้วยใครไม่เห็นไม่เห็นด้วยรู้ไหมฮะท่านผู้ชมท่านผู้ชมเดาคงเดาถูกเจ้าเก่าไงอเมริกาฝรั่งเศสและกลุ่มประเทศยุโรปที่อยู่ในคณะมนตรีความมั่นคงมีการประท้วงสถานทูตอิสราเอลในตุรกีในจอร์แดนประท้วงใกล้สถานทูตสหรัฐในเลบานอนกลุ่มเฮสบอลละซึ่งได้รับการสนับสนุนจากอิหร่านในเลบานอนประณามการโจมตีว่าเป็นวันแห่งความโกรธแค้นที่ไม่เกิดขึ้นมาก่อนประธานาธิบดีโจไบเดนที่สนับสนุนอิสราเอลสุดลิ่มที่ประตูยังกล่าวว่ารู้สึกตกตะลึงและเสียใจแต่ตัวเองก็ออกมาโกหกคำโตๆเพื่อช่วยอิสราเอลว่าข่าวกรองของอเมริกาคือ ซี ไอ เอ หรือสภาความมั่นคงชี้แจงว่าอาหรับหรือพวกปาเลสไตน์หรือพวกฮามาสเป็นคนที่ยิงจรวดเข้ามารัฐมนตรีต่างประเทศจอร์แดนประกาศยกเลิกการประชุมสุดยอดกับไบเดนตลอดจนผู้นำอียิปต์มามูดอับบาสผู้นำปาเลสไตน์ก็ประกาศยกเลิกทำไมผมถึงพูดว่านี่คือฝีมือของอเมริกาอิสราเอลระเบิดที่ตกลงไปในโรงพยาบาลนั้นเป็นระเบิดรุ่นเขาเรียกว่า เอ็ม เค แปดสิบสี่ กองทัพอิสราเอลได้มาจากใครนะผู้ชมเจ้าเก่าอเมริกาข้อมูลดังกล่าวได้รับการวิเคราะห์ยืนยันจากหลายฝ่ายว่าวิเคราะห์จากแรงระเบิดและเสียงระเบิดที่ดินจากคลิปเหตุการณ์ความเสียหายที่กระทบต่อพื้นที่โดยรอบจรวดดังกล่าวน่าจะมีขนาดประมาณ สามร้อยถึงหกร้อย ปอนด์ไม่น่าจะมีน้ำหนักถึงเจ็ดร้อยปอนด์เพราะถ้าหนักมากเกินไปจะเกิด shock wave สร้างความเดือดร้อนกับอาคารได้มากกว่านี้ผู้เชี่ยวชาญทางด้านระเบิดซึ่งอดีตก็เป็นทหารในหน่วยนาวิกโยธินผู้ชำนาญเรื่องระเบิดฟันธงไปว่าระเบิดดังกล่าวไม่น่าจะเป็นระเบิดนำวิถีหรือ Joint Direct Attack Munition รุ่น เอ็ม เค แปดสิบสี่ หรือ Smart Bomb ที่ อเมริกาเคยขายให้อิสราเอลมาก่อนและกลุ่มอิสลามิกจิฮาดหรือฮามาสไม่มีปัญญาจะครอบครองอาวุธเช่นนี้ไฮเทคเช่นนี้ไปได้ข่าวเรื่องนี้ระเบิดโรงพยาบาลนั้นทำให้อิสราเอลและผู้นำสหรัฐไล่โต้แย้งแล้วปิดผู้นำเสนอเรื่องนี้อย่างเร่งด่วนแทรกแซงให้สื่อตะวันตกในเครือข่ายรวมทั้งด้านผู้เชี่ยวชาญอาวุธต่างๆออกมาโต้ว่าระเบิดนี้ไม่ใช่ระเบิด เอ็ม เค แปดสิบสี่ หรือ Smart Bomb ที่อเมริกาผลิตและอิสราเอลครอบครองอยู่ยุคนี้ไม่เหมือนยุคสงครามหกวันท่านผู้ชมและไม่เหมือนการทำสงครามอเมริกาสมัยก่อนเพราะยุคนี้เป็นยุคโซเชียลมีเดียมีการเผยแพร่ข้อมูลทั้งสองฝ่ายถึงแม้ว่าตะวันตกจะพยายามควบคุมล่าสุดท่านผู้ชมรู้ไหมว่า อี ยู ขู่ปรับเงิน Facebook ถ้าไม่ลบเนื้อหาสนับสนุนฮามาสโดยอ้างว่าผิดกฎหมายพระราชบัญญัติบริการดิจิทัลฉบับใหม่สหภาพยุโรปมาร์คซักเกอร์เบิร์กเองเจ้าของ Facebook ก็ออกมาประณามกลุ่มฮามาสก็ไม่น่าประหลาดใจครับเพราะมาร์คซักเกอร์เบิร์กเองก็เป็นคนยิวอเมริกันเชื้อสายยิว นอกจากนั้นแล้วเนี่ยยังมีการพยายามจะบล็อก Twitter ซึ่งเปลี่ยนชื่อเป็น X ไม่ให้รายงานข่าวเรื่องฮามาสหรือเรื่องระเบิดของโรงพยาบาล กระแสต้านอิสราเอลลามไปทั่วโลก ศุกร์ที่ สิบสาม ตุลาคม สองพันหกสิบหก ชาวมุสลิมหลายหมื่นคนกระจายตัวชุมนุมตามเมืองหลวงของจอร์แดน เยเมน เลบานอน อิรัก อิหร่าน ปากีสถาน หลังจากการเสร็จละหมาดวันศุกร์แสดงออกความไม่พอใจในการโจมตีฉนวนกาซาของอิสราเอลและการทิ้งระเบิดโรงแรมเลบ โรงพยาบาลที่ได้เล่าให้ฟังไปแล้วเมื่อกี้นี้ทุกแห่งประเทศโคลัมเบียประธานาธิบดีกุสตาโวเปโตรผู้นำโคลัมเบียได้โพสต์ความคิดเห็นเกี่ยวมากมายบนแพลตฟอร์ม X เกี่ยวกับสงครามอิสราเอลฮามาสเขาเปรียบเทียบการตอบโต้ของอิสราเอลที่มุ่งเป้าไปทางฉนวนกาซาว่ามันไม่ได้ต่างกว่าการกดขี่ข่มเหงของพวกนาซีสมัยฮิตเลอร์ที่ฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ชาวยิวก็คือว่าสิ่งที่ยิวเจอมาจากการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ของนาซีนั้นวันนี้ยิวทำตัวเป็นนาซีเองในการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์หนึ่งในเป็นข้อความที่ด่าในโยลาฟกาลันรัฐมนตรีกลาโหมอิสราเอลว่าคำพูดที่เขาใช้กล่าวถึงคนแถบฉนวนกาซามันช่างคล้ายคลึงกับคำพูดที่นาซีพูดถึงชาวยิวนอกจากนั้นแล้วผู้นำโคลัมเบียยังยืนกรานว่าประชาชนที่ประชาธิปไตยต้องไม่ปล่อยให้ลัทธินาซีสถาปนาตนเองขึ้นมาใหม่ในระดับการเมืองระหว่างประเทศและเสร็จเรียบร้อยแล้วท่านประธานาธิบดีโคลัมเบียนี่ใจถึงมากพร้อมที่จะระงับความสัมพันธ์ระหว่างประเทศกับอิสราเอลหากมีความจำเป็นถึงกับไล่ทูตอิสราเอลประจำโคลัมเบียให้ออกจากประเทศแล้วเรียกตัวนางมาการิตามันจาเรสทูตโคลัมเบียอิสราเอลกลับโคลัมเบียนางอิโอเนเบลาวารัฐมนตรีกระทรวงสิทธิสังคมของสเปนแนะนำให้รัฐบาลสเปนนำตัวนายเบนจามินเนทันยาฮูนายกรัฐมนตรีอิสราเอลขึ้นศาลอาญาระหว่างประเทศข้อหาก่ออาชญากรรมสงครามนอกจากนั้นเธอยังโพสต์ผ่านโซเชียล X หรือว่า Twitter หลังจากในร่วมเข้าเดินขบวนที่มาดริดว่าความสง่างามได้เต็มท้องถนนในกรุงมาดริดวันนี้เพื่อกระตุ้นการหยุดล้างการหยุดการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ที่อิสราเอลกำลังวางแผนต่อชาวปาเลสไตน์ในฉนวนกาซาเสาร์ที่ สิบสี่ ตุลาคมที่ผ่านมาเนี่ยประชาชนหลายหมื่นคนเลยท่านผู้ชมครับเดินขบวนในกรุงลอนดอนตามเมืองต่างๆเพื่อแสดงพลังสนับสนุนปาเลสไตน์ที่กำลังอยู่ภายใต้การโจมตีอิสราเอลเป็นสัญญาณเริ่มว่ามีคนยุโรปมากขึ้นเรื่อยๆที่ไม่เห็นด้วยกับการกระทำอิสราเอลนอกจากนั้นแล้วยังมีที่เมืองแมนเชสเตอร์ทางเหนืออังกฤษเอดินบะระและกลาสโกว์ของสกอตแลนด์ และตามเมืองอื่นๆของสหราชอาณาจักรจากภาพวิดีโอที่เผยแพร่ในโซเชียลมีเดียเผยให้เห็นว่ากลุ่มผู้สนับสนุนปาเลสไตน์บางส่วนติดรูปเครื่องร่อนไว้ที่หลังตัวเองอันเป็นหนึ่งในสัญลักษณ์ที่สื่อถึงกลุ่มฮามาสได้ใช้เครื่องร่อนบุกเข้าไปเกี่ยวเหตุโจมตีอิสราเอลเมื่อวันเสาร์ที่ เจ็ด ตุลาคมที่ผ่านมาพร้อมตะโกนด่ารัฐบาลอังกฤษชาติอื่นในยุโรปว่าเป็นผู้ก่อการร้ายเช่นเดียวกับอิสราเอลขณะที่พวกเขาเดินขบวนประท้วงในกรุงลอนดอนนายกรัฐมนตรีอังกฤษนายริชีสุนักเน้นว่าจุดยืนในการให้การสนับสนุนอิสราเอลของเขานั้นยังคงไม่เปลี่ยนแปลงโดยบอกว่าสหราชอาณาจักรจะยืนหยัดเคียงข้างอิสราเอลไม่ใช่วันนี้หรือพรุ่งนี้แต่ตลอดไปนอกจากนั้นแล้วในเดนมาร์กก็ยังมีคนเข้ามาร่วมประท้วงประท้วงที่ทางด้านตะวันตกของเมืองกรุงโคเปนเฮเกนผลสำรวจท่านผู้ชมครับทำสถาบัน Vox Meter ของเดนมาร์กเผยแพร่ว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของผู้ตอบแบบสอบถามเชื่อว่าปาเลสไตน์มีสิทธิ์ใช้การโจมตีแบบเดียวกันที่ลงมือเมื่อสุดสัปดาห์ที่แล้วเพื่อปกป้องตัวเองสวิตเซอร์แลนด์ประชาชน หกพัน คนเข้าร่วมใน การเดินขบวนสนับสนุนปาเลสไตน์เมืองเจนีวาประเทศสวิตเซอร์แลนด์ผู้ผู้ชุมนุมบางส่วนในเมืองกลาสโกว์ประเทศสกอตแลนด์ชูเหตุการณ์ฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ชาวยิวในสงครามครั้งที่สองมาโจมตีชาวอิสราเอลและกลุ่มลัทธิไซออนิสต์ที่สนับสนุนอิสราเอลรุกรานปาเลสไตน์เยอรมนีท่านผู้ชมครับมีการรวมตัวของกลุ่มผู้สนับสนุนชาวปาเลสไตน์ที่จัตุรัสกรุงเบอร์ลินอเมริกานะฮะในหลายเมืองรวมทั้งนิวยอร์กหลายประเทศเช่นซิดนีย์ประเทศออสเตรเลียและฝรั่งเศสออกมาชุมนุมประท้วงเพื่อเรียกร้องให้นายกรัฐมนตรีเบนจามินเนทันยาฮูเนทันฮูหยุดโจมตีฉนวนจากาซานอกจากนั้นแล้วยังมีประชาชนอีกร้อยกว่าคนบุกเข้าไปในรัฐสภาอเมริกาเข้าไปในสภาคองเกรสอเมริกาเลยเพื่อประท้วงนโยบายที่อเมริกาสนับสนุนชาวอิสราเอลและชาวยิวท่านผู้ชมเห็นไหมฮะว่าทั้งหมดนี้เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นในโลกนี้สองสัปดาห์แค่นั้นเองหลังจากที่ฮามาสบุกเข้าไปโจมตีอิสราเอลและการทิ้งระเบิดฆ่าคนฆ่าเด็กฆ่าพยาบาลฆ่าคนไข้ห้าร้อยคนที่โรงพยาบาลที่กาซานั่นเป็นจุดโป๊ะแตกที่ทำให้ภาพของอิสราเอลกลายเป็นอาชญากรสงครามแล้วกลายเป็นผู้ที่มีความโหดเหี้ยมอำมหิตอย่างสุดๆ